บอกว่าบอกครับ ผมเจ็บ ข้อศอกแบบไม่ทราบสาเหตุเวลาเหยียดตรงครับ มาสักระยะหนึ่งแล้ว แบบเป็นหายหายใช้ยานวดช่วยบรรเทาอยู่ครับขอคำแนะนำจากคุณหมอหน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วบริเวณข้อศอกนะฮะก็เนื่องจากไม่ได้ทราบตำแหน่งที่แน่นอนนะฮะแต่ว่าที่พบในคนไข้ทั่วไปมันก็จะมีเขาเรียกว่าด้านนอกกับด้านใน
อืม อืม
นะฮะซึ่งแต่ละด้านเนี่ยมันมีเอ็นมาเกาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เวลามีเอ็นมาเกาะที่รอบๆข้อเนี่ยบางครั้งเนี่ยจากการใช้งานนะหลายท่านคงเคยได้ยินคำว่า tennis elbow นะหมายถึงว่าข้อศอกของคนเล่นเทนนิส
อืม ครับ
ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก ตีแบ็คแฮนด์ตีอะไรต่างๆนะครับอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า
อ่าอ่า
golf elbow
อืม
elbow ที่แปลว่าศอกนะครับ
ครับ
golf elbow ก็หมายข้อศอกของคนเล่นกอล์ฟ
ครับ
ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากการใช้งานการสวิงการตีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ซึ่งเอ็นมันก็จะมีการอักเสบได้
ครับ
นะครับทีนี้การรักษาที่เมื่อกี้ บอกมาเนี่ยก็คือมียาทามียานวดมีอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
อืม
อันหนึ่งที่ สำคัญก็คือการเขาเรียกว่า stretching
ครับ
นะการยืด นะการยืดนะ เพราะนั้นมันก็จะมีท่าลองเข้าไปดูใน Google ดูนะครับว่าการทำ
ครับ
stretching ของ เอ็นของกล้ามเนื้อแถวบริเวณข้อศอกเนี่ย
อืม
นะก็เข้าไปดูว่าถ้าสมมุติท่าน ปวดด้านนอก
ครับ
ก็อย่างหนึ่งปวดด้านในก็อีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นก็ลอง search เข้าไปดูนะฮะแล้วมันจะมีเรื่องของการรักษา
ครับ
นะการรักษามันก็จะมีอย่างที่เมื่อกี้ ท่านบอกมาเนี่ยนะครับก็คือใช้ยาใช้ ความเย็นความร้อนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ stretching
ครับ
นะ stretching เพื่อให้เอ็นหรือกล้ามเนื้อตรงตำแหน่งที่มันมีการอักเสบเนี่ยได้ยืดเพื่อที่จะทำให้ เวลาการใช้งานมันจะได้ไม่เจ็บนะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็น วิธีการหลักๆในการที่จะช่วยได้
อ่า ถ้าไม่ดีขึ้นไปหาหมอเฉพาะทาง
ครับอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
อืม
ต้องไปนะครับ
ครับครับ
ถ้าไม่ดีขึ้น
ตรวจให้ละเอียดนะหมอนะ
นะแต่ว่าโดยหลักแล้วเวลาเป็นที่ข้อศอกเนี่ย ส่วนใหญ่อันตรายมากๆไม่มีแล้วฮะก็มีแต่ว่ารำคาญ
ครับ
แล้วอาจจะใช้งาน ข้อศอกไม่ได้เหมือนเดิม
ครับ